แหมสุดท้ายก็ไม่มีใครมองกล้อง
เหนื่อยวะปาง
เอา
โอเค
วันนี้ได้เจอแซลมอนไหมพี่ชา ส่งเจ้าหญิงกลับวังแป๊บนึงนะจ๊ะ พี่อุ้มหน้าแดงนะคะ พี่อุ้มหน้าแดง
ชาอุ้มสวยมากเลยทุกคน ชาลอตกับชาอุ้ม
ทำตัวยังไงวะตอนเนี้ย
ดาราเราเป็นดารา มันติดใช่ไหม
ใช่ มันติดหน้าพี่ออก
โอ้ยกลัวกลัวเหมือนกัน
พี่อุ้ม
โอ้
จากอีก เบาๆกระซิบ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 จะตายดิงั้นนะ ประชากรมันมีน้อย
เฮ้ย
ไปไหนอะ
ไปไหนอะ มีรูปลูกอยู่ ชาลอตสวยมากเลยค่ะ โอเค เขาว่าเขาทราบอยู่ ชาลอต หมวดรันเขาตอบมาไหมว่าคิดถึงไหมเอ้ย หมอรันหมอรัน คิดถึงตุนไหม
อ๋อบีไง บีไงบีไง ไม่นัดไง
ทำอะไรนะ
ชนะสูตร
ชนะสูตร ป้าก้อยอยากโดนชนะสูตร อยู่โน่น
ไม่ไหวแล้วใกล้แล้ว ป้าก้อยชอบหาย
เออ หายไปไหน
จะได้คำตอบไหมวันนี้
อะไรวะ เออ ขี้โกงว่ะ เป็นไร
ตกลงคิดถึงสารวัตรคุณป้า
ว่า ก็เสร็จแล้วนี่ไง นี่เสร็จแล้ว น่าจะไปกินข้าว ชาลอตหิวข้าวปะ แสบสุดๆจริง โอ้ยมีน่ารัก เออ อุ้มไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะอุ้มไปไหนอะไปไหนอะอุ้มไปไหนอะ
อุ้มหนีเหรอ
ไม่ยอมตอบ
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วชาลอตคิดถึพี่ฟ้าไหม สารวัตรเขาไม่หมด ค่ะ
อย่าของมีดอย่า
<laughs> นี่ไงศพที่สอง ถามว่าอะไรถามว่าอะไร เขาบอกว่าคิดถึงตลอด เป็นไร
แกล้งไงก็อยู่ด้วยกัน
เจ๊ป้าก็ไม่ได้ใส่เมมเหมือนเดิม
หันไม่พอดีดิเมื่อกี้ เจ็บขา
จังหวะตกหลุมรัก
พี่ทีพี่หนูเจ็บขาดูขาพี่หนูด้วย พาไปโรงพยาบาลไหม
ขาเป็นฟอ
ขอเป็นแฟน
ไปกินข้าว กินข้าวแล้ว ขาเป็นฟองกูอะ หมดตุนขิงฉาก love scene โอ๊ยปล่อยเขาเข้ากันไปแล้ว ไม่เข้าละ อยู่ตรงวลาแล้วกัน ถ้าเมื่อกี้ที่ชาลอตบอกก็คือผ่ากูกับวลาบีไปแล้วคนละศพ งงมากกับการผ่าตัด ผ่าฉันกับวลาบีไปแล้ว ฉันก็งงอยู่ พี่อุ้มอยู่ไหมคะ อยู่ครับผม อุ้มอยู่ฝั่งนู้น นี่ไง ดูไอซ์ไปก่อนไหมล่ะ อุ้มอยู่ฝั่งนู้นจ้า น้องชากลับตอนไหน น้องชากลับพรุ่งนี้ครับ น่าจะไปกินข้าวด้วยไหม
ไปสระผม
ไปสระผม อย่าไปสระผมแล้วกู เออเออ เออ โอเค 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 โอเค10 โมงโอเค โอเค
พี่ชากี่โมงกี่โมง
10 10